เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมอ่ายังอยู่ในเรื่องของ composite นะ แต่ว่า สิบ ข้อต่อจากนี้ทุกท่านก็จะเห็นในหัวคลิปว่ามันเป็นข้อสอบอัปเดต หมายความว่าหนังสือของที่ผมใช้อ้างอิงเนี่ยมันเป็นฉบับเก่านะครับผม และผมก็ไปดูฉบับใหม่เนี่ยมันมีข้อสอบที่ค่อนข้างน่าสนใจ และเราควรเอามาพูดถึงกัน อย่างเช่นข้อนี้ครับ ข้อนี้ค่อนข้างผมผมค่อนข้างคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ให้เราไม่ลืมสิ่งที่เรียกว่าตัวนี้ครับ Polar Moment of Inertia of Area อ่าเขาให้ตัวนี้มา about the แกน z axis pass through the three centroid ส่วนตรงนี้ครับ มี polar ที่พุ่งผ่านจุด centroid The moment of inertia ของ y prime เนี่ยเขาให้มาแล้วว่ามันมีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับเท่านี้ครับผม สองร้อยหกสิบสี่คูณสิบยกกำลังหกมิลลิเมตรกำลังสี่อันนี้เป็นเรื่องปกติเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่านี่คือหน่วยของ moment of inertia of area เขาว่าไอ้ moment of inertia about the แกน x เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่านี้ ให้หาพื้นที่ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เฮ้ย เดชะบุญเราจะหาพื้นที่ได้อย่างไรนี่ เอาละเอาละทำไหมฮะ เราลองทำไหมผมชอบข้อนี้มาก ข้อนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ว่าใช้tricky เล็กน้อยนะครับผมใช้ความสามารถของเราเล็กน้อย ทุกท่านครับ หากเรายังจำได้ว่าตัวนี้นี่เป็นตัวสำคัญเนี่ยบางคนลืมนะครับ บางคนลืมไอ้ polar moment of inertia เนี่ยที่จุด centroid นะครับ มันมีค่าเท่ากันกับ มันมีค่าเท่ากันกับครับ I ในรอบแกน x prime นะครับ ที่ผ่านจุด centroid I ในรอบแกน y prime เห็นไหมฮะ นี่คือ moment of inertia รอบแกน x prime กับรอบแกน y prime ที่ผ่านจุด centroid อยากได้ polar อยากได้ polar moment of inertia ก็จับ สอง ตัวนี้มาบวกกัน นี่เป็นสิ่งที่เราลืมเวลาเราเข้าห้องไปเข้าห้องไปทำข้อสอบนะครับอ่าแทนที่จะได้เต็มครับผม เราลืมหา polar moment of inertia ไปให้อาจารย์ ถ้าอาจารย์ถามนะครับผม อย่าลืมว่าแค่เอา สอง ตัวมาบวกกันนะครับ เอาตัว x กับตัว y มาบวกกันก็ได้คำตอบแล้ว ประเด็นที่สำคัญคือของข้อนี้ ผมผมที่เอาโจทย์ข้อนี้มาคืออยากโชว์ตัวนี้นะครับ ประเด็นที่สำคัญของข้อนี้ครับเขาให้ตัวนี้มาแล้วครับ เขาให้ moment of inertia ของของในลักษณะของตัว y มาแล้ว ก็คือครับ ของตัว y นี่ให้ออกมาคือเป็น สองร้อยหกสิบสี่ ครับ คูณ สิบ ยกกำลัง หก แต่บังเอิญว่าไอ้ตัว x เนี่ยให้มาในลักษณะเป็นแนวแกน x ครับ ของตัว x โจทย์ให้มาในลักษณะรอบแกน x เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเฮ้ย ถ้าแกนที่เราสนใจมันไม่ได้ตัดผ่านจุด centroid เนี่ย สิ่งที่สำคัญคือเราต้องไป apply สิ่งหนึ่งเราเรียกกันว่า ทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีแกนขนาน โอเคละ เพราะทฤษฎีแกนขนานนี่ parallel axis theorem เขาบอกไว้ว่า ถ้าคุณอยากหา ix ที่จุดใดๆเนี่ยมันเกิดจากเอา i ที่ผ่านจุด centroid หรือไอ้รอบ x prime นะครับที่ผ่านจุด centroid โจทย์บอกให้คือ x prime นะครับข้อก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยเขียน x prime y prime เน้นอธิบายเป็นหลักนะครับเพื่อไม่ให้ยึดติดกับตัวเครื่องหมายแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันรอบแกนไหนเราก็เลยใส่ศัพท์ให้มันนิดหนึ่ง เนาะนะครับก็ไปบวกกับ a ครับผม a d y กำลังสองเนี่ยฮะพอใส่ศัพท์ลงไปแล้วเนี่ยมันจะมี x กับ y บางคนจะสับสน ให้รู้ไว้ว่าไอ้ตัวที่เขาใส่เป็น dy เนื่องจากมันวัดในลักษณะอย่างนี้ครับผมมันวัดลักษณะในแนวดิ่งเขาเลยห้อยในแนวแกน y โอเคเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวข้อนี้เป็นข้อหลังๆแล้วเราจะเริ่มใส่ให้มันเหมือนในหนังสือเวลาที่กลับไปทบทวนเนี่ยจะได้ทบทวนง่ายนะครับอ่าและก็มันก็จะอธิบายได้ รวดเร็วยิ่งขึ้น โอเคครับสิ่งที่ผมต้องการผมต้องการคุณหนูคนนี้ครับผมเพื่อจะเข้าไปหานะครับเพื่อจะเข้าไปเพื่อจะเข้าไปหาเนี่ยนะครับผมรู้ว่าถ้าผมหาตัวนี้ได้ นะครับถ้าผมหาตัวนี้ได้และก็ตัวนี้โจทย์บอกมาผมก็จะได้ A ถูกต้องไหมครับ อ่าซึ่งครับทุกท่านผมก็เริ่มก่อนเลยว่า ผมจะทำอย่างนี้นะครับคนไหนจะชอบทำวิธีอื่นเทคนิคและแต่คำนวณใครคำนวณมัน ผมจะจัดรูปไอตัว x นะครับไอตัว i รอบจุด centroid ในรอบแกน x prime เนี่ยและผมก็จะยัดเข้าไปในสมการเนื่องจากโจทย์บอก เจ ซี มาและบอก i ที่รอบ about y prime มานะครับและก็จะ หาตัว a ออกมาโอเคเนาะดังนั้นก็มีปัญหาครับ ix โจทย์บอกมามีค่าเท่ากันกับ มีค่าเท่ากันกับเก้าร้อยแปดสิบสามคูณสิบยกกำลังหกขออนุญาตไม่เขียนหน่วยนะครับ อ่ามีค่าเท่ากันกับ ix prime มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้แต่บวกนี่ไงพื้นที่ที่โจทย์ต้องการ พื้นที่ที่โจทย์ต้องการมันเป็นทฤษฎี แกนขนานต้องไปคูณกับระยะทางที่ชิปเข้ามาหาแกนนะครับในลักษณะขนานเห็นไหมในลักษณะนี้แกนมันขนานกันเนี่ยเขาเรียกเลยเรียกว่าไอ้ parallel theorem นะครับผมอ่าแกนมันขนานกัน โอเคครับทุกท่าน มันชิปมาเท่าไหร่มันชิปออกมาโจทย์บอกมาคือสองร้อยโจทย์บอกมาคือสองร้อยนะครับสองร้อยมิลลิเมตรยกกำลังสอง ดังนั้นใน I นะครับ I ที่ผ่านจุด อ่ะ I ที่ผ่านจุด x prime มันเลยมีค่าเท่ากันกับเก้าร้อยแปดสิบสามคูณสิบยกกำลังหกครับและก็ไปลบกับครับพื้นที่ A ที่เราอยากได้นี่ A นะครับคูณอยู่กับสองร้อยครับยกกำลังสอง หลังจากนั้นผมจะยกกระบวนความตัวนี้ ยกไอ้ ยกที่เราหาได้นี่เข้าไปแทนในสูตร polar moment of inertia ผมก็จะได้ความรู้ออกมาว่า ผมก็จะได้แก้สมการออกมาแล้วนะครับผมว่า เฮ้ย เขียนย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ทุกท่านได้จำได้นะครับ polar moment of inertia ที่จุด centroid มันก็เกิดจากเอา I ที่รอบแกน x prime กับรอบแกน y prime มาบวกกันที่ผ่านจุด centroid เหมือนกัน โอเคละแทนค่าลงไปสักนิดนึงโจทย์บอกมาว่ามีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ โจทย์บอกมาว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอ้ตัว J เนี่ยมีค่าเท่ากันกับ หกสี่สองคูณสิบยกกำลังหก ไอ้ ix prime เนี่ยผมไม่รู้หรอกว่ามีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ แต่ผมรู้ว่ามีค่าเท่ากับ เก้าแปดสาม สิบยกกำลังหกลบอยู่กับ a คูณกับ สองร้อย ยกกำลังสองและก็ไปบวกอยู่กับไอ้ตัว i y prime ก็คือ สองหกสี่ นะครับ สิบ ยกกำลังหก สมการง่ายตะหลิวติ้วนะครับผม ดังนั้นก็แก้สมการหา A ออกมา แก้สมการหาพื้นที่ออกมา กดเครื่องคิดเลขย้ายข้างธรรมดานะครับทุกท่าน ตัว A ของเรานะครับ A ที่เราต้องการนั้นก็จะหลุดออกมาแล้ว มีค่าเท่ากันกับ สิบสี่จุดศูนย์ ครับ คูณ สิบ ยกกำลังหก อย่าลืมหน่วยนะครับ หน่วยพื้นที่ครับ มิลลิเมตร ยกกำลังสองครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นแล้ว ผมยกข้อนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกแสดงให้ทุกท่านได้เห็นว่า อย่าลืม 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 อย่าลืมนะครับผม Polar Moment of Inertia ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับ โจทย์ที่อย่างนี้นะครับ ผมก็พูดไปงั้นแหละให้ทุกท่านดูนะครับผม ก็หามาเจอมาให้ทุกท่านรับชมกัน นี่ก็เป็นอัปเดตข้อที่หนึ่งนะครับ จากหนังสือฉบับใหม่ ก็จะมีอัปเดตอยู่ประมาณสิบข้อ ดูดูไปเรื่อยๆครับผม ดูไปเรื่อยๆ มีเวลาก็ดูครับผม ไม่มีเวลาก็กดค้างทิ้งไว้นะครับ อ่าครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม และเจอกันข้อต่อไปครับ ยังเป็นชุดนี้ยังเป็นข้อสอบอัปเดตอยู่นะครับ เจอกันข้อต่อไปครับ สวัสดีครับ